ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องศาสนิกชนชาวมุสลิม ในงานรอมฎอนสัมพันธ์ สานสายใยไทยมุสลิมครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 เวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่มัสยิดนูรุนเลาะ บ้านห้วยดีเลิศ ตำบลห้วยหิน อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดงานรอมฎอนสัมพันธ์ สานสายใยไทยมุสลิมจังหวัดลพบุรีครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 ในการพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้อง ศาสนิกชนชาวมุสลิมลพบุรี เป็นเทศกาลถือศีลอดเดือนรอมฎอน ฮิจเราะห์ศักราช 1446 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรม ในการนี้ นายอภิสิทธิ์บุญรอด ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยพี่น้องชาวมุสลิมในพื้นที่ให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า จังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมงานรอมฎอนสัมพันธ์ สานสายใยไทยมุสลิมจังหวัดลพบุรี ประจำปี 2568 โดยในปีนี้เป็นครั้งที่ 3 ของการจัดงาน เพื่อพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องศาสนิกชนชาวมุสลิม ในเทศกาลถือศีลอดเดือนรอมฎอน และมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่พี่น้องชาวมุสลิม ใช้เป็นปัจจัยสำหรับการปฏิบัติศาสนกิจ แก่มัสยิดในจังหวัดลพบุรีทั้ง 5 มัสยิด ประกอบด้วย มัสยิดนูรุนเลาะตำบลห้วยหิน อำเภอชัยบาดาล มัสยิดดารุนมุตตะกีน ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม มัสยิดรุนอามานะ ตำบลท่าสารา อำเภอเมืองลพบุรี และมัสยิดกลางจังหวัดลพบุรี ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมืองลพบุรี โดยในทุกปีประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลาม ต้องปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอน หรือเดือนถือศีลอดตามหลักของศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ตามปฏิทินของจันทรคติของอิสลาม กำหนดให้ชาวมุสลิมทุกคนต้องถือศีลอด ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2568 ตรงกับปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1-30 มีนาคม 2568 นี้ การถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยเฉพาะในห้วงของเดือนรอมฎอน ที่ถือเป็นเดือนอันประเสริฐ ละเว้นการกระทำชั่วทั้งปวง และเป็นเดือนที่ทุกคนจะได้แสดงออกถึงความภักดี ความเชื่อมั่น และศรัทธาต่อองค์อัลเลาะห์ โดยการถือศีลอดถือเป็นการฝึกความอดทน อันนำไปสู่ความเข้มแข็ง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำให้ผู้ปฏิบัติได้รับทราบและเข้าถึงสภาพอันแท้จริงของผู้ที่อัตคัดและขัดสน ทำให้มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และเป็นการขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง อีกทั้งเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์อันดี และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในสังคมพหุวัฒนธรรม และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด อิหม่ามคอเตบบิลัน และกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ให้ร่วมกันดำรงตนอยู่ในคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักการศาสนา ตลอดช่วงเดือนรอมฎอน ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 ในการประกอบศาสนกิจได้อย่างมีความสุขต่อไป